สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องดูดวงกับฐิติ ช่องดูดวงกับฐิติเนี่ยนะครับเป็นการดูดวงหรือพยากรณ์นะครับโดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ ทาโร่ครับ และวิธีการดูดวงในช่องนี้นะครับเสมือนนะครับคุณมานั่งดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับผมจะค่อยๆเปิดไพ่นะครับให้คุณดูทีละใบแล้วก็ค่อยๆอธิบายให้คุณฟังไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณจะเข้าใจนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับในช่วงเวลานั้นๆนะครับ วันนี้นะครับเป็นคิวพยากรณ์นะครับของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ณแห่งหนนี้นะครับ จะเปิดทางให้ผมเห็นอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ คุณวันศุกร์ครับสิ่งที่ผมเห็นนะครับในเดือนนี้นะครับในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในดวงคุณเนี่ยนะครับเห็นอยู่สองเรื่องนะครับหนึ่งเรื่องงานสองนะครับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับเอ่อดูแล้วไพ่ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าเดือนนี้นะครับคุณไม่ได้ให้เวลากับความรักเลยนะครับความรักก็รอไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดือนสิงหานะครับค่อยมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะมีความรักเข้ามาหรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูนะครับว่าหน้าไพ่ของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่จะเป็นยังไงนะครับ คุณวันศุกร์ครับคุณได้ไพ่เดี๋ยวนี้ครับ ไพ่ Strength ครับ ไพ่ Strength เนี่ยนะครับ ความหมายหน้าไพ่มันหมายถึงผู้หญิงแกร่งนะครับผู้หญิงแกร่งไม่กลัวอะไรเลยนะครับจะเห็นจากภาพนะครับในหน้าไพ่เนี่ยครับเป็นผู้หญิงนะครับกำลังอ้าเขาเรียกง้างปากง้างปากสิงโตอยู่นะครับก็หมายความว่าผู้หญิงคนนี้นะครับไม่ค่อยได้กลัวอะไรเลยนะครับไม่ได้กลัวปัญหาอุปสรรคที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับ นะครับพร้อมที่จะพร้อมจะต่อสู้นะครับพร้อมจะเอ่อ และจริงๆนะครับในภาพเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะครับใช้ความอ่อนนุ่มสยบปัญหาประสบอุปสรรคความอ่อนนุ่มสยบนี่นะครับสิงโตนะครับก็หมายความว่า ก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะครับในการตอบโต้เวลามีปัญหามีอุปสรรคขึ้นมานะครับก็สรุปรวมๆอย่างนี้นะครับว่าในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคุณวันศุกร์เนี่ยนะครับคุณจะเป็นแบบผู้หญิงแกร่งเลยนะครับเป็นคนแกร่งเป็นผู้หญิงที่แกร่งนะครับกล้าต่อสู้กับปัญหาไม่ว่าปัญหาจะเข้ามายังไงนะครับคุณก็พร้อมจะรับนะครับ อ่ะนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ผู้หญิงนะครับแต่ถ้าผู้ชายจับได้ก็หมายความว่ายินดีด้วยนะครับเอ่อคุณมีโอกาสนะครับจะได้คู่ครองนะครับที่มาเป็นช้างเท้าหน้านะครับอ่ะ โอเคครับ อันนี้คือไพ่ตัวตนของคุณนะครับ คุณเป็นคนแกร่ง คนที่พร้อมจะสู้ปัญหานะครับปัญหาอะไรที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยนะครับ คุณก็ไม่ค่อยกลัวนะครับ คุณก็ไม่กลัว ไม่ใช่ ต้องใช้คำว่าไม่กลัวนะครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยกลัวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับ มาดูไพ่ใบนี้ก่อนนะครับ ไพ่ที่ขึ้นข้างๆไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยครับ ก็คือไพ่ใบนี้ครับ พระราชาถือถ้วยนะครับ พระราชาถือถ้วยเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับ ต้องเรียนกันก่อนนะครับ ว่าถ้วยเนี่ยมันฐานแทนความรักความปรารถนา ความอารมณ์ ความสุขสม ความยินดีปรีดาต่างๆได้นะครับ พระราชาถือถ้วยเนี่ยนะครับ ก็ ต้องบอกกันนะครับ พระราชา พระราชินี อัศวินนะครับ แล้วก็ เด็กถือถ้วยนะครับ จะเรียงลำดับชั้นมานะครับ พระพระราชานี่ก็ถือเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ แปลอย่างนี้ก็ได้นะครับ แปลเป็นคนก็ได้นะครับ แปลเป็นสถานการณ์ก็ได้นะครับ ดูจากหน้าไพ่ทั่วๆไปแล้วนะครับ ควรจะแปลเป็นลักษณะสถานการณ์นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ สถานการณ์แบบนี้มันหมายความว่า คุณเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้นะครับ มีความสุข ความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตในเดือนนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าไพ่ต่อไปที่ผมจะคุยเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะไพ่เกี่ยวกับ การงานเนี่ยนะครับ คุณจะมีอุปสรรค มีการแข่งขัน ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับ แต่ความรู้สึกของคุณโดยรวมๆนะครับ ในเดือนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณมีมีความสุขอะมีความสุขกับการได้ทำงาน ได้ต่อสู้ ได้ฟันฝ่าอุปสรรคไปนะครับ ก็โอเค ก็ไม่แปลกใจนะครับ คุณเป็นผู้หญิงแกร่งนะครับ เจอปัญหามาก็พร้อมจะสู้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าในดวงชะตาของคุณในเดือนนี้นะครับ มันมีสองเรื่องนะครับ หนึ่งเรื่องงาน สองเรื่องเงินนะครับ เรามาคุยกันเรื่องงานกันก่อนนะครับ ไพ่ใบแรกในเรื่องงานของคุณนะครับ ได้ไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าครับ ไพ่ใบนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับ ไม้เท้ามันก็หมายถึงหน้าที่การงาน การเรียน ความขยันหมั่นเพียร ความฉลาดหลักแหลม ความกระตือรือร้นนะครับ แล้วก็อัศวินเนี่ยมันก็หมายถึงหัวใจของชายหนุ่มนะครับ ที่มีความกระตือรือร้น อยากจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว พร้อมจะฟันฝ่าอุปสรรคไปข้างหน้านะครับ ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับในหน้าที่การงานของคุณในเดือนนี้เนี่ยนะครับ ต้องการความขฉับกระเฉง ต้องการความกระตือรือร้นในหน้าที่การงานเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ใช่อยู่เฉพาะนั่งจุมปุ๊กอยู่บนโต๊ะ นั่งทำงานสบายๆนะครับ เดือนนี้นะครับ หน้าที่การงานของคุณเนี่ยต้องแอคทีฟอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ต้องลุกไปติดต่อ ถ้าคุณเป็นทำงานอยู่ในออฟฟิศนะครับ คุณก็ต้องลุกไปติดต่อ แผนกนั้นแผนกนี้ต้องมีประชุมมีอะไรอยู่ บ่อยๆนี่นะครับหรือแม้แต่ว่าเฮ้ยเออคุณก็ต้องออกไปออกไปติดต่องานข้างนอกบริษัทนะครับไปติดต่อลูกค้าไปติดต่อซัพพลายเออร์ตรงนั้นตรงนี้และนอกจากนั้นนะครับไพ่ใบนี้นะครับมันมี sense แห่งการเดินทางไกลด้วยนะครับก็หมายความว่าถ้าคุณอยู่กรุงเทพคุณอาจจะต้องไปติดต่อลูกค้าเชียงใหม่เชียงรายไปติดต่อลูกค้าหาดใหญ่อุดรอุบล ก็เป็นไปได้เลยนะครับงั้นไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าเฮ้ยมันจะต้องการทำงานมันจะต้องกระตือรือร้นนะครับนั่งเฉยๆจุมปุ๊กไม่เจริญนะครับ และไพ่ใบต่อมาเนี่ยนะครับของคุณนะครับ ได้เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าครับไพ่เจ็ดไม้เท้าหมายความว่ายังไงอย่างที่บอกนะครับ ไม้เท้ามันหมายถึงหน้าที่การงานการเรียนความขยัน ความกระตือรือร้น เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าหน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะครับตอนนี้มีคู่แข่งนะครับ มีคู่แข่งเยอะนะครับมีคู่แข่งเยอะนะครับคุณก็ต้องฝ่าฟันคู่แข่งนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้คุณให้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะครับคุณจะต้องมีความกระตือรือร้นอยู่กับตัวเองนะครับเพราะว่านี่นะครับเหตุผลนี้ก็คือว่า นอกจากว่าคุณจะต้องแสดงผลงานแล้วนะครับคุณก็มีคู่แข่งขันนะครับที่น่ากลัวนะครับเปรียบเสมือนชายหนุ่มในภาพนี่นะครับถือไม้เท้าไว้อันนึงแล้วก็ต้องแข่งกับอีกหก หกไม้เท้าเลยนะครับเปรียบเสมือนนะครับมีคู่แข่งนะครับผมคุยอย่างนี้นะครับอุปมาอุปไมยอย่างนี้ได้นะครับว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยนะครับเอ่ออยู่ทำงานบริษัทเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาใกล้ประเมินก็ได้นะครับใกล้ประเมินผลงานว่าตอนนี้ผลงานคุณเป็นยังไงนะครับจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วจะจะมีการประเมินเนี่ยนะครับใกล้เวลาประเมินเนี่ยนะครับทุกคนในออฟฟิศนะครับก็อยากจะได้ตำแหน่งนะครับโดยธรรมชาติของมันนะครับตำแหน่งสูงๆมันก็มีน้อยนะครับไอ้คนข้างล่างที่อยากจะขึ้นไปข้างบนมันก็มีเยอะงั้นก็ต้อง สู้กันเต็มที่เลยนะครับหรือถ้าคุณเป็น เจ้าของบริษัทนะครับที่ค้าขายค้าค้าขายสินค้าต่างๆนะครับก็หมายความว่านะครับตอนนี้นะครับการแข่งขันในธุรกิจนะครับ แบบแบบที่คุณทำอยู่เนี่ยนะครับมีบริษัทอยู่หลายบริษัทที่เข้ามาแข่งขันนะครับงั้นตอนนี้คุณก็ต้องสู้เต็มที่เลยนะครับอาจจะต้องทำโปรโมชั่นนะครับลดแลกแจกแถมกันเต็มที่เลยนะครับเพื่อความอยู่รอดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ คุณวันศุกร์นะครับในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบริษัทที่จะแข่งขันเพื่อให้ได้ตำแหน่งหรือคุณเป็นเจ้าของบริษัทนะครับเพื่อจะค้าขายแข่งให้ประสบความสำเร็จได้เงินทองเยอะแยะนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าคุณทั้งทั้งสองแบบนี้นะครับมี backup ดีมากๆเลยนะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับในเดือนนี้นะครับ คุณจะมี backup ดีๆมากๆเลยนะครับนี่ครับได้ไพ่นี้เป็น backup นะครับได้พระราชานะครับได้เป็นพระราชาถือไม้เท้า พระราชามือไม้เท้าอย่างหมายความว่ายังไงนะครับก็ก็ไม้เท้าก็หมายถึงอย่างที่บอกเนาะสามทีและหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยนะครับพระราชาก็หมายถึงว่าเออในซีรีส์พระราชาก็มีพระราชามีพระราชินีมีอัศวินมีเด็กนะครับ ไอไอไพ่ใบนี้มันอยู่ตำแหน่งที่บอกเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณมีคนที่แบบเออคอยให้การสนับสนุนคุณอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบตำแหน่งภายในบริษัทนะครับคุณคนนี้นะครับก็น่าจะเป็นเจ้าของบริษัทนะครับหรือถ้าไม่เป็นเจ้าของบริษัทก็เป็นผู้บริหารอันดับหนึ่งของบริษัทเลยนะครับ แล้วถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะครับที่ตอนนี้กำลังพยายามจะ แข่งขันเพื่อให้ได้ตำแหน่งงานตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้นเนี่ยครับ โอกาสที่คุณจะได้ตำแหน่งงานสูงขึ้นก็เป็นไปได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าของบริษัทหรือว่าผู้บริหารระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ มานะครับให้การสนับสนุนคุณเองเลยนะครับคุณจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งได้ยังไงครับเข้ามาเองคุณไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยโอ้โหแย่เลยนะครับเขาเสียหน้าน่าดูเลยนะครับ หรือกรณีที่คุณเป็น เจ้าของบริษัททำธุรกิจเนี่ยนะครับค้าขายต่างๆเนี่ยนะครับก็ไพ่ใบนี้มันอาจจะหมายความว่าลูกค้ารายใหญ่รายสำคัญรายที่ซื้อกับคุณเยอะเนี่ยนะครับเขาให้ยังให้การสนับสนุนคุณอยู่นะครับให้การสนับสนุนคุณอย่างดีแล้วนับวันก็อาจจะสนับสนุนคุณมากกว่าเดิมนะครับเขาอาจจะไปปิดออเดอร์จากบริษัทอื่นแล้วก็เทออเดอร์นั้นมาบริษัทคุณนะครับงั้นการค้าขายคุณเนี่ยครับเจริญแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ การแข่งขันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เออแต่ที่ผมลืมบอกไปนะไอ้ไอ้ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะครับคุณมีการแข่งขันเยอะนะครับแต่ว่าเออคุณก็ประสบความสำเร็จเนาะคุณก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าความสำเร็จที่คุณประสบมาเนี่ยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยต้องบอกกันนะครับ คางเหลืองนิดนึงนะครับคางเหลืองนิดนึงหมายความว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อยมากๆนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับแต่ก็ แค่เหน็ดเหนื่อยนะอย่างอย่างที่แค่เหน็ดเหนื่อยเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเดือนนี้นะครับไพ่ข้างเคียงคุณนะครับเป็นพระราชาถือถ้วยแสดงว่าคุณก็มีความสุขนะครับกับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ แล้วมีไพ่อีกใบหนึ่งนะครับที่มายืนยันกับผมนะครับว่าว่าสำเร็จว่าการงานคุณในเดือนนี้นะครับน่าจะสำเร็จไปได้ด้วย จะบอกด้วยดีก็ไม่ใช่นะครับเหนื่อยเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยใช้คำนี้นะครับแต่ว่ามันสำเร็จนะครับ นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็บอกนะครับไพ่ใบนี้นะครับขึ้นมานะครับถึงแม้จะมีการแข่งขันดุเดือดรุนแรงคุณเหนื่อยเหนื่อยมากๆใช้คำนี้นะครับแต่ก็สำเร็จนะครับและคุณก็มี backup ที่ดีนะครับ backup มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณอยู่นะครับแล้วมันก็มีไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ The World ขึ้นมานะครับไพ่ The World ขึ้นมานะครับไพ่ The World ถือเป็นไพ่ major ที่ดีความหมายที่ดีมากๆใบหนึ่งนะครับของสำรับไพ่ทาโร่เลยนะครับถามเรื่องงานว่าจะประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จครับเพราะว่าพันไพ่ที่ดีความหมายดีนะครับให้อิทธิพลที่ดี มากๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้นะครับถ้าอาจจะอธิบายเพิ่มเติมว่างานการคุณสำเร็จนะครับมันก็มีเซนส์ว่าเฮ้ยคุณอาจจะต้องมีการไปติดต่อนะครับกับบริษัทต่างชาติต่างภาษาในต่างแดนก็เป็นไปได้นะครับหรือช่วงนี้โควิดมาช่วงโควิดระบาดนะครับไม่สามารถจะออกไปต่างประเทศได้นะครับมันก็หมายความว่าคุณอาจจะมีโอกาสนะครับได้ทำธุรกิจกับ บริษัทต่างชาติบริษัทต่างชาติที่ใหญ่ในประเทศก็เป็นได้นะครับในประเทศไทยที่เขามีสาขาในประเทศไทยก็เป็นไปได้นะครับ เพียงแต่ว่าความสำเร็จที่คุณได้มานะครับอย่างที่บอกนะครับคุณต้องแข่งขันกับคนเยอะแยะแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานแข่งขันกับคู่แข่งคนนั้นคนนี้นะครับ สิ่งที่ตามมานะครับโดยธรรมชาติสิ่งที่ตามมามันคืออะไรนะครับ นี่ครับ ความขัดแย้งครับ เพราะว่าไพ่ใบต่อมาที่ผมกำลังโชว์คุณอยู่เนี่ยนะครับคุณได้ไพ่ห้าดาบครับ ดาบมันหมายถึงอุปสรรคปัญหาทายเรื่องสุขภาพก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เรากำลังเน้นเรื่องปัญหาอุปสรรคมากกว่านะครับและไพ่ห้าดาบเนี่ยมันเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับที่เกิดขึ้นซึ่งก็ไม่แปลกนะครับจากที่ผมอธิบายว่าเออ คุณได้ไพ่ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยคุณต้องไปแข่งกับคู่แข่งเยอะแยะนะครับทั้งถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็ไปแข่งกับเพื่อนร่วมงานถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทที่ขายของแข่งคุณก็ไปแข่งกับ แข่งกับคนข้างนอกคู่แข่งข้างนอกนะครับมันก็หนีไม่พ้นอย่างที่ผมบอกนะครับผลกระทบการกระทบกระทั่งกันบ้างเนี่ยนะครับมันก็มีความขัดแย้งอันนี้ต้องระวังให้นิดนึงนะครับมันมีความขัดแย้งถึงแม้ว่าในความขัดแย้งนี้นะครับไพ่ใบนี้เซนส์ของไพ่ใบนี้มันบอกว่าความขัดแย้งเนี่ยนะครับของคุณเนี่ยนะครับถึงจะมีความขัดแย้งแต่คุณก็สามารถชนะได้นะครับแต่ผมว่านะครับเป็นไปได้เราทำธุรกิจเราทำงานในออฟฟิศนะครับหลีกเลี่ยงได้เป็นดีนะครับ นั่นคือเรื่องงานนะครับเรื่องการเรื่องงานนะครับผมสรุปให้คุณฟังนะครับแล้วก็อ่ะตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเงินนะครับ ไพ่เงินของคุณในเดือนนี้นะครับไพ่ใบแรกนะครับคุณได้ ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับไพ่หนึ่งเหรียญไพ่หนึ่งเหรียญมันหมายความว่ายังไงหนึ่งเหรียญมันหมายถึงนะครับเหรียญเนี่ยมันหมายถึงทรัพย์สินเงินทองของมีค่าต่างๆนะครับจะหมายถึงพวกอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับเป็นที่ดินผืนงามๆคฤหาสน์หลังสวยๆก็ได้นะครับจะเป็นของพวกกระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องใช้แบรนด์เนมก็เป็นไปได้นะครับและคำว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยนะครับไพ่หนึ่งเหรียญมันหมายความว่ายังไงนะครับโดยทั่วๆไปความหมายทั่วๆไปมันก็หมายความว่าเออมันจะมีคุณนะครับจะโชคดีมีเงินมีทองเข้ามาใช้นะครับไม่ขัดสนเลยนะครับจะมีคนเข้ามา เขามีมีเงินมีทองไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับทุกๆเดือนนะครับซึ่งผมผมมองแล้วนะครับก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่างานการที่คุณทำเนี่ยมันก็คุณก็ทำงานหนักทำงานดีนะครับแล้วก็จากหน้าไพ่เกี่ยวกับเ, เรื่องการงานคุณก็ประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นพนักงานนะครับถ้าคุณประสบความสำเร็จอย่างนี้นะครับ ผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของกำไรกำไรเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นหรือพวกไอ้อะไรวะอืมเขาเรียกอะไรโบนงโบนัสสวัสดิการนะครับถ้าคุณเป็นพนักงานประจำมันก็มาเรื่อยๆนะครับถ้าถ้าเขายังไม่ไล่คุณออกก่อนนะแต่ว่าเดือนนี้คุณก็ปลอดภัยไม่มีไม่มีเรื่องพวกไล่ออกไม่อะไรพวกนี้งั้นเงินทองมันก็เข้ามานะครับซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเรื่องดีนะเพียงแต่ว่าในฐานะหมอดูเนี่ยผมว่าก็ไม่แปลกใจหรอกนะครับคุณทำงานหนักขนาดนี้ก็ต้องได้ได้ผลตอบแทนประเภทนี้นะครับ และไพ่เงินอีกใบหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาในดวงชะตาคุณในเดือนนี้ก็คือนี่ครับ ไพ่สามเหรียญครับ ไพ่สามเหรียญก็ต้องถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะครับไพ่ที่ดีใบหนึ่งของในในเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเลยนะครับถ้าจะแปลแบบ ทั่วๆไปก็หมายความว่ากรณีถ้าเกิดคุณอยากจะเปิดร้านนะครับทำธุรกิจเปิดร้านไม่ว่าจะขายกาแฟขายอาหารหรือธุรกิจเล็กๆอะไรก็ตามนะครับมันก็หมายความว่านะครับก็จะมี ลูกค้าประจำเข้ามาใช้บริการของคุณมาอุดหนุน มาอุดหนุนคุณอยู่ตลอดเวลานะครับงั้นเงินทองมันก็เข้ามาตลอดซึ่งซึ่งความหมายเนี่ยผมก็ว่ามันไม่ได้มันมันก็ไม่ได้แตกต่างกว่าในกรณีนี้เนาะไม่ได้แตกต่างกับไอ้กรณีหนึ่งเหรียญที่ผมอธิบายว่ามันจะมีเงินเข้ามานะครับกรณีนี้มันก็ยืนยันว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยนะครับน่าจะประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนะครับกิจการที่อยู่ก็ประสบความสำเร็จงั้นเงินทองก็จะเข้ามาตามมา และอีกความหมายหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแปลตรงนี้ก็คือว่าปกติไพ่สามเหรียญเนี่ยนะครับมันหมายถึงการค้าขายอะไรเนี่ยนะครับถ้าคุณกำลังทำเกี่ยวกับการค้าขายอยู่นะครับขึ้นไพ่สามเหรียญมาดีมากๆนะครับหมายถึงการค้าแบบนั้นแบบนี้ที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับแล้วคนที่ประกอบอาชีพเซลแมนนะครับไม่ว่าจะเป็นหรือพวกงานขายนะครับไม่ว่าจะเป็นนายหน้าอสังหาที่กินค่าคอมเนี่ยนะครับได้ไพ่ใบนี้ดีจริงๆนะครับหมายความว่าไองานการงานขายของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จเลยนะครับ อ่ะนั่นก็คือสองเรื่องที่ผมบอกเนาะหน้าที่การงานหน้าที่การเงินนะครับแล้วมันมีไพ่อีกใบนะครับที่มาจะมาสรุปทั้งสองเรื่องนี้กับคุณก็คือ ไพ่ดีครับ ไพ่ Judgment ครับ ไพ่ Judgment มันหมายความว่ายังไงนะครับไพ่ Judgment เป็นไพ่ major เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งในสำรับไพ่ทาโร่เลยนะครับไพ่นี้นะครับแปลแบบ ชาวพุทธก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วถ้าขยันก็จะประสบความสำเร็จถ้าขี้เกียจก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ในกรณีนี้ผมจะแปลอย่างนี้นะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมามันก็หมายความว่าถ้าคุณขยันอดทนทำงานนะครับทำงานด้วยความซื่อสัตย์คุณก็มี มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วอย่างหน้าไพ่ในนี้นะครับในในเดือนนี้นะครับในเรื่องการงานของคุณเนี่ยนะครับเอ่อ ก็คุณก็ทำงานหนักนะครับต้องฝ่าฟันคู่แข่งฝ่าฟันศัตรูมานะครับงั้นไพ่ใบนี้นะครับมันขึ้นมายืนยันนะครับว่า คุณประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าคุณได้ทำดีได้ขยันนะครับงั้นสิ่งที่ตอบแทนก็คือความสำเร็จนะครับส่วนเรื่องเงินก็เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องเงินหมายความว่าเออก็คุณขยันทำงานงานการคุณประสบความสำเร็จผลตอบแทนเรื่องเงินเรื่องทองมันก็ตามมานะครับไม่มีความหมายอะไรนั่นเลยครับในความหมายไพ่นี้ก็แค่ขึ้นมาย้ำกับคุณอีกทีนึงว่าเป็นเป็นเหมือนกับเป็นบทสรุปกับคุณอีกทีนะครับว่าคุณขยันอดทนหมั่นเพียรนะครับผลตอบแทนคุณก็มาดีนะครับการงานก็ประสบความสำเร็จเงินทองก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ อ่ะก็ดีใจกับคุณวันศุกร์นะครับถึงแม้ว่าผมดูจากหน้าไพ่แล้วเดือนนี้คุณจะ เหนื่อยกับการทำงานมากๆนะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนแกร่งนะครับและจิตใจคุณก็มั่นคงมากๆเลยมีความสุขกับการทำงานนะครับงั้นก็ อาจจะเหนื่อยหน่อยก็อดทนไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวคิดว่าเดือนหน้างานอาจจะรอลงคุณอาจจะสบายขึ้นก็ได้นะครับ แต่เรื่องความรักก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีดวงไม่มีไพ่ความรักขึ้นเลยนะครับก็หมายความว่าเดือนนี้คุณไม่ได้คิดเรื่องความรักนะครับก็ความรักก็คงต้องรอต่อไปนะครับ โอเคก็เดือนนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ขอบคุณขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ